แม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลร่วมกับสโมสรโรตารี่แม่สอดเมืองชอด มอบเงินสนับสนุนจำนวน สามหมื่น บาท พร้อมเครื่องอุปโภคและบริโภค ให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้หญิงทวีมณีนุชค่ะ
ที่บริเวณห้องโถงศาลเจ้าจีนปุงเท่ากงมา เขตเทศบาลนครแม่สอด นายสมศักดิ์ ควีรัตน์ ประธานแม่สอดมูลนิธิ สามัคคีการกุศลพร้อมด้วย นายวิชัยเตระยาวันประธานสโมสรโรตารี่ แม่สอดเมืองชอด พร้อมด้วยคณะกรรมการ ร่วมกันมอบเงินจำนวน สามหมื่น บาท พร้อมอุปกรณ์การเรียนและสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงทวีมณีนุช เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงอาคารสถานที่ภายในโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนมีแผนในการเตรียมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รวมทั้งยังได้นำสิ่งของไปมอบเพื่อช่วยเหลือแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่ ซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กในพื้นที่ห่างไกล โดยมีดาบตำรวจนิรันดร์หัตถกอง ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงทวีมณีนุช เป็นตัวแทนในการรับมอบในครั้งนี้